สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะ คลิปนี้ป้าบัวจะพาทุกท่านไปที่สวนน้ำตกดอยปุยค่ะ ซึ่งสวนน้ำตกดอยปุยนี้ก็อยู่ที่ บ้านม้งดอยปุยนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่เหนือขึ้นไปจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ และก็ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศค่ะทุกคน เมื่อเรามาที่หมู่บ้านม้งดอยปุยนะคะ เราก็สามารถเดินชม รอบๆหมู่บ้านได้นะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีบริเวณนี้ค่ะ เรียกว่าสวนน้ำตกดอยปุยค่ะทุกคน ตอนที่ป้าบัวไปนะคะ เขาก็มีค่าเข้าชมสถานที่เนาะ ก็จะเป็นค่าบำรุงดูแลต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ เขาคิดคนละ 20 บาทค่ะทุกคน ซึ่งภายในของสวนน้ำตกดอยปุยนี้นะคะ นอกจากจะมีน้ำตกตามที่ท่านเห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะคะแล้วเนาะ ก็ยังมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนาะ ไม้ดอกไม้ประดับของเมืองหนาวค่ะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามแต่ละช่วงของฤดูกาลนะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคน ในนี้นะคะเขาก็จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะทุกคน นอกจากจะมีดอกไม้ มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านกาแฟนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้าไปสัมผัสกับรสชาติของเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งของเขาก็อยู่ภายในบริเวณของ สวนน้ำตกดอยปุยนี่แหละค่ะ ค่ะ และก็นอกจากนี้นะคะสำหรับท่าน ที่ชื่นชอบการ แต่งชุดชนเผ่านะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการ ให้เช่าชุดชนเผ่านะคะ แล้วก็เดินถ่ายรูปเดินเช็คอินไปตามจุดต่างๆ ภายในบริเวณสวนน้ำตกดอยปุยนี้ได้นะคะทุกคนที่นั่งพักก็มีเยอะมากนะคะ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะทุกคน ถ้าท่านใดที่มีโอกาสนะคะ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ แล้วก็ขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ หรือไป เที่ยวที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะคะ ก็แนะนำให้ท่านเลยขึ้นไปที่หมู่บ้านม้งดอยปุยนะคะ แล้วก็เข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศสวยงามของสวนน้ำตกดอยปุยกันนะคะทุกคน ดอกไม้ที่ปลูกนะคะก็ สลับกันไป แล้วแต่ช่วงฤดูกาลเนาะ ท่านอาจจะไป ในช่วงหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันเข้าไปตลอดทั้งปีเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งของคาเฟ่ นี่ค่ะคาเฟ่ประมาณนี้เลยค่ะสวยงามนะคะทุกคนใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะค่ะ สำหรับเวลาที่ป้าบัวเห็นนักท่องเที่ยวไปกันเยอะก็จะเป็นช่วงของฤดูหนาวค่ะทุกคนในช่วงของฤดูหนาวนะคะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้าไปที่หมู่บ้านม้งดอยปุยแล้วก็เข้าไปที่สวนน้ำตกดอยปุยนี้กันเยอะมากค่ะทุกคนนี่ค่ะก็จะเป็นจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะท่านก็สามารถเลือกชมเลือกบันทึกภาพกันได้ตามอัธยาศัยนะคะนอกจากนี้นะคะในสวนน้ำตกดอยปุยนี้นะคะก็จะมีอีกบริการหนึ่งนั่นก็คือมีจุดจำหน่ายสินค้าซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองของชุมชนแถบนี้นะคะ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะทุกคน ซึ่งสินค้าที่นี่นะคะ นอกจากจะอยู่ภายในสวนน้ำตกดอยปุยแล้วนะคะด้านนอกนะคะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะทางเข้าหมู่บ้านนะคะก็จะมีตลาดนัดนะคะมีร้านค้าจำหน่ายสินค้าของ ชาวไทยภูเขานะคะแล้วก็อาจจะมีสินค้าแลกเปลี่ยนของภูมิภาคอื่นๆเนาะ เข้ามาวางจำหน่ายด้วยนะคะทุกคนเนาะท่านที่ไปก็สามารถที่จะให้การอุดหนุนนะคะสินค้าของชาวม้งดอยปุยได้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะส่งมอบกำลังใจนะคะให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ